สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียวอย่าเล่นมาอีกแล้วโอ้แล้วเป็นยุกยุกยิกยิก <laughs> ค่ะมาพี่น้องเมื่อนี้กินข้าวกับซุปหน่อไม้กับยายลินบ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งดอกค่ะเพราะว่า ยายลินเลิกงานมายายลินเมื่อย <laughs> เฮ็ดอิมลุกบุกบับแล้วก็เลี้ยวโลดค่ะ ลืมมาข้าวเหนียวแหม่พี่น้องยายลินก็เลยได้กินข้าวเจ้าค่ะมาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องได้อีหยังกินแน่เนาะค่ะเนาะ กินซุปหน่อไม้กับข้าวเจ้าวะนี่แม่ แซ่บคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ กินให้แซ่บก็แซ่บ ผักนางเอาหญ้าก็สิมีหยัง แล่นไปเด็ดอันผักกาดหินอยู่หลังบ้านมาวังหัน ชั่วโมงเร่งด่วนพี่น้องเอ้ย ฟ้าวกินฟ้าวไป เฮ็ดเวียก ยายลินกินแล้วแล้วยายลินก็สิไปหาอันเยี่ยมยามถามข่าวบ้านอ้ายน้อง ส่อง YouTube เด้อค่ะยายลินติดหนี้หลายคนอยู่เด้อ ยายลินกลับมาเฮ็ดงานแล้วบัดทีนี้ก็สิมีเวลา บ่กี่ชั่วโมงก็สิพยายามไปหาอ้ายน้องซุผู้ซุคนล่ะค่ะ คันหาเที่ยยายลินไปหาสาก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วก็แน่นอนคือเก่าล่ะ งานหลายๆ กลับไปเฮ็ดงานอืมงาน งานยุ่งคัก ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ อืมคือพ้อข้าวเหนียวร้อนๆเด้เนาะ คุย <laughs> ยายลินกินข้าวคำใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้อง ฟ้าวจักเขาฟ้าวไปอีหยัง อีลุกอีหลุย หน่อไม้ซิ่งซื้อมาจากเมืองไทยพี่น้อง ถุงสุดท้ายที่ยายรินกินค่ะ เบิดนี่แล้วจักสิได้ไปกินไสดอก สิได้ไปหาเจ้าซื้อมาติดบ้านไว้อีกก่อนยายรินขาดหน่อไม้บ่ได้ มื้อนี้กิริยามารยาทบ่ค่อยสิมีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกบ่อยู่ไปโรงเรียน เขาเลิกโรงเรียนมาเขาก็มาเฮ็ดกินของเขาเอา คันเขาบ่อยากกินอันนี้น่ะ ซุปหน่อไม้เนี่ย เผ็ดกับเผ็ด ยายรินขั่วพริกแห้งตัวพี่น้อง ขั่วพริกแห้งอัน ตำ ใส่น้ำปลาร้าดิบ เอาเจาะจักหน่อย มาเด้อจ้ะเด้อ กินข้าวนำกัน คันยายรินติดหนี้ผู้ใด แย่สวงยายรินแหน่เด้อจ้ะเด้อ เสียยายริน นำไปบ่ฮอดบ่ถึง <laughs> กินข้าวบ่ปานอัน แล่นแข่งขันร้อยคูณสองร้อย <laughs> เฒ่าแล้วแข้วบ่ค่อยมี ยำแน่บ่ยำแน่ กินข้าวเคี้ยวบ่แหลกบ่ดีเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้ระบบขับถ่ายเราบ่ดี พี่น้องผัดสิว่า ยายรินกินข้าวไปขยิบตาไปว่าแม่นตาเป็นอิหยังบ่สิว่าเด้เนาะ ตายายรินเจ็บข้างนี้พี่น้อง ยายรินจ้องโทรศัพท์ดนๆบ่ได้แล้วอีกอย่างยายรินเป็น ภูมิแพ้เกสรดอกไม้ข้างนี้สิแย่คักกว่าหมู่ แดงเจ็บพร้อม หยอดตาตลอดคันว่าซั่น อยู่บ่ได้ ไปเฮ็ดงานก็พกยาหยอดตาไปนำ คำสุดท้ายได้แฟนรอพี่น้องมาโอโอกับยายรินค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็สิ ลาไปก่อนพี่น้อง กินข้าวซื่อๆกินยังโดนเถอะเนาะ เฝ้ากินเฝ้าไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสิได้บ่ต้องเสียเวลาเวลาค่ะคลิปนี้ยายรินสิลาไปก่อนค่ะอ่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อยังมีแนวดีๆรอพี่น้องคือเก่าล่ะ <laughs> คิดฮอดนะคะดูแลตัวเองนำแน่เด้อค่ะเด้อบ่ว่าผู้ใดสิอยู่มุมใดของโลกใบนี้ก็ให้ขอให้รักษาเจ้าของดีๆดูแลสุขภาพดีๆแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊าย